มี เอฟ ซี นะคะ
อ๋อถ้าแถวนี้เขาจะรู้
เออ
เอาคนเหรอใช่ใช่
มาวันนี้ร้อนนะคะวันนี้มีแดดทุกวันจะฝนตก
นะ
วันนี้แหละไปบอกฟ้าโปร่งก็เลยว่า
ก็บอก
เทพื้น
บอกครูไว้สามวัน จะไปนครพนม
อ่ะ
ค่ะนครพนมต่อ
ไม่ใช่ถามว่าตรงไหนยังไม่ปู
ย่อย ย่อย
เลยหลักเขต
ย่อยไป
ช่วยทำไว้นั่นอยู่
ยังไม่ซื้อเหรอ
สวัสดีค่ะ
อืม
ไอ้ที่นี่ซื้อมา
อ่ะ เอฟ ซี นะคะ เดินทางมานะคะ
ป้าบอกว่าป้าพร้อมลงหรือเปล่า
รถหนึ่งรถตู้นะคะเขาเรียกว่าเหมารถตู้มาเนาะนะคะ มาแก้บน
เปล่า
เขาให้
แล้วก็เมื่อกี้ก็มีงานรำนะคะ
ยังไงสวยกว่า
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
สวยกว่าด้วย
ตรง ตรงตรงโคนนี่ค่ะ
บอกว่าเนื้อดีภาพตา
อ้าว
เอาถ่ายรูปยังเอายังไงสวยสวยกว่าตัวจริงเปล่าเฮ้ย
จิ้มจิ้ม ถ่ายรูปไป
อันนี้ก็เอาได้นะคะเนี่ย
อยู่ไหนอะกล้องอยู่ไหนอะ
แต่ว่าเขาใส่ใส่น้ำปลาร้ามันจะอร่อย
อ้าว อ้าว
มันจะใส่ไอ้นั่นอะไรนะ
ได้ยังอะสบู่อะไร
อ๋อ
ดาดามา
อ่า
มาทอน
มันมี ตรงนี้มีสิบเอ็ดก้อนสิบเอ็ดก้อนหกร้อยหกสิบค่ะ
อ่า
อ่า
อันนั้นราคาขายชาวบ้านใช่ไหมแต่ราคา เอฟ ซี อ่ะ
มิวโทรศัพท์ถ่ายรูป
เอซีได้ประโยชน์กัน
สิบเอ็ดไม่ยาก
โมชั่นตอนนี้โปรโมชั่นอยู่
โทรศัพท์ถ่ายรูป
แถมให้ได้ค่ะ
แถม
พิเศษให้ได้มาถ้ามาถึงที่
แถมแถมแถมครึ่ง
อ่าโอ้โหจะมาตั้งนาน
แต่ถ้าสั่งออนไลน์ก็จะไม่
แถม
แล้วแล้วมันไม่มีช่วง
แถมครึ่งก้อนแมวนะ
แต่ครึ่งก้อน
เวลา
ไม่เอานะ
อ่าถ่ายรูปมิวมาตรงนี้
ไม่มีโอกาสเลยแหละไม่มีโอกาสจะได้มาเลยไป
อ่าป๋านั่งนู้นป๋าไปยืนกลาง ป๋าไปยืนกลางเนี่ย ป๋ายืนกลาง
ค่ะ
เอาแม่เงยหน้า
นี่บนแก้บน
เงยหน้าหน่อยค่ะยิ้ม
มาแก้บน เอ้าเขาจะถ่ายป้าแตนนั่นแหละ
อ้าวนั่นแหละนั่งตรงนั้นแหละนั่ง
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
ถ่ายกับแม่เออ
ตรงนั้นแหละ นั่งนั่นแหละอ่าป๋ายืนเถิบมาหน่อยป๋าเดินหน้ามาหน่อย
อืม
ใกล้ๆยืนใกล้ๆเดินเรื่อยๆ
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวเต็ม
ถ่ายด้วย
บางบางส่วนก็กลับบ้านกันวันแม่ไม่ต้องกลับกัน
เอซีได้ประโยชน์ตรงดิน
เดี๋ยวเปียกก็กลับ
อืม
กลับบ้าน
อืม
เอา
อืม
กลับด้วยกลับด้วยกลับสองวัน
ยิ้มหน่อยค่ะเงยหน้าค่ะแม่เงยหน้าค่ะ
ยังบอกว่า มันแบบ
ก็กลับตอนเข้าไปงานโรงเรียนที่วันแม่ค่ะ
หันมาหน่อยปดิ้งหันหน้าหน่อยหนึ่งสองสาม
เขาจัดงานวันนี้โรงเรียน
แม่เงยหน้าหน่อยหนึ่งสองสาม
อืม ตัวน้อยอยากเจอลุงช่างนะคะ ลุงช่างไปรับนักเรียน
ก้อนเท่าไหร่นะ
อ่า พอดีเพิ่นบอกว่าอยากจะไปต่อ
นางรำเปลี่ยนชุดหมดแล้วไวจริง
ไปอีกเที่ยว
บ้านไปหมดแล้วนางรำก็กลับบ้านหมดแล้ว
ๆไวจริง
<chuckles>
คน
ยังค่ะยังไว้
นี่ไงสองคนอยู่นี่
<laughs>
เออเขาเปลี่ยนชุดนางรำจำไม่ได้แล้ว
เออจะจำไม่ได้
รับพิธีกรคะ
อ่ะนะคะหลังจากที่ เรานะได้นะคะเอ่อพูดคุยกับ เอฟ ซี เนาะนะคะให้ป้าต้อนรับ นะเราก็มาดูการติดไม้ฝาเฌอร่านะคะไม้ฝาเฌอร่านะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตรงมุมนั้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะ นี่เราก็มาดูมุมด้านข้างเลยนะคะ
มันถึงแล้ว
นะลุงช่างก็ไปรับเด็กนักเรียนนะคะก็จะมีจิโก้นะคะแล้วบ่าวมืดนะคะแล้วก็ช่างดำนะคะก็ช่วยกันติดไม้ฝาเฌอร่านะคะ
มาสั่งดำสั่งแดงอย่างนี้นี่
นี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
มันหมดยามสั่งดำสั่งแดงแล้ว
ไม้ฝาเฌอร่านะคะ
อ๋อ ได้แล้ว เอาเบิ้งระดับน้ำแน่เอาลงอีกแน่ทั้งนี้น่ะ อ่านั่นละ จัดเต็มเลย เอาออกหมดผลประโยชน์แล้วนานจะกีด <laughs> จะกีดไปจะไปใส่ก็ได้ นั่นหมดผลประโยชน์ค่อยก็ออกบัดนี้
<laughs>
รู้สึกว่ามันร้อนมันร้อน
อืมมันร้อนนะคะนี่ขนาดบ่าย นี่ขนาดบ่ายสามโมงนะบ่ายสามโมงกว่านะแดดยังร้อนขนาดนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ช่างดำบอกว่าละลายแล้วละลายแล้วนะจิโกก็บอกละลายแล้วครับพักก่อน
โอ้ยแต่
อ่ะเดี๋ยวเย็นๆนะลุงช่างก็คงคิดว่าจะลุยให้เสร็จนะคะ
ฮะ โอ้ป่านนั่น
สวยงาม อ่ะจิโกบอกขอหลบร้อนก่อนนะคะหลบร้อนก่อนเร็ว อ่ะนะอากาศร้อนจริงๆนะคะวันนี้ นะคะคือท้องฟ้านี่เมฆก้อนเมฆหายไปหมดเลยนะ นะนึกว่าแต่ฝนจะตกตอนเย็นนะ ไม่ตกแล้วตอนนี้นะคะแดดร้อนมาจริงๆก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะได้เทพื้นปูนเนาะ นะคะ ถ้าฝนไม่ตกเนาะนะคะ แต่ต้นไม้นี่สิมันก็จะเหี่ยวเฉาและตอนนี้ถ้าไม่มีฝนนะ อืม เดี๋ยวเย็นๆเราค่อยไปรดน้ำต้นไม้นะคะรดต้นมะม่วง นะคะเดี๋ยวจะไปใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ นี่ก็เป็นช่างมืดนะคะ เราดูมุมไกลๆนะคะทุกคน เนี่ยเราดูมุมไกลๆเลยนะคะ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวป้าแตนจะต่ออ่าทำเป็นห้องน้องหมาด้วยนะคะ อ่าก็ไม่รู้ว่าจุดตรงไหนค่ะก็อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเนาะนะคะแถวๆตรงนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะค่ะนะพื้นที่ใช้สอยมีเยอะมากเลยนะคะ จ้ะอืม นะคะก็มีนะคะ เอฟ ซี นะคะลุ้นว่าบ้าน เอส เอ็น นี่ทำเป็นสองชั้นดีไหมนะคะเออทำเป็นสองชั้นด้วยแล้วก็ต่อออกมาอีกนะคะ เออจะได้มีเขาเรียกว่าที่ที่กว้างขวางขึ้นเขาว่านะจ้ะ เอฟ ซี เห็นด้วยไหมคะถ้าเห็นด้วยก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะบอกด้วยนะคะ ว่า เอส เอ็น สร้างสองชั้นดีไหมนะคะเขาว่างั้น แล้วก็ให้ลูกๆไปอยู่ข้างบนแม่อยู่ข้างล่างนะ เออเขาว่าอย่างนั้น อ่ะแต่ส่วนมากนะเขาก็จะบอกว่าถ้า เอ่อคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าถ้าลูกอยู่ข้างบน พ่อแม่ก็จะหากินไม่เจริญนะเขาว่านะ อ่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านนะคะจ้ะเขาบอกว่าแม่ต้องแต่ถ้าแม่แม่สูงวัยแล้วเนี่ยแม่แม่ต้องอยู่ข้างล่างนะเพราะว่าเวลาเข้าห้องนงห้องน้ำเนี่ยมันก็จะง่าย นะ นี่แหละเป็นสิ่งที่เออเราไม่อยากทำสองชั้นเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นเดินลงบันไดนะคะจ้ะ อ่ะนะคะก็แนวความคิดของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะนะคะจ้ะอ่ะเราก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เข้ามาบอกมาอย่างนั้น เออถ้าลูกสร้างบ้าน เอออยู่ก่อนแม่นะพ่อแม่ก็จะหากินไม่เจริญนะอ่ะก็ว่าอย่างนั้นถ้าลูกไปอยู่ข้างบนแม่อยู่ข้างล่างก็จะหากินไม่เจริญอีกนั่นนะก็เขาบอกว่า ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะอันนี้ก็เป็นการเอ่อปู่ย่าตายายเขาบอกเรามา สมัยแต่ก่อนนะแม่มีบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้นะคะแต่ว่ามันไม่มีคนอยู่ข้างบน นะแล้วก็มันมืดด้วยนะเอ็นสมัยเด็กๆก็กลัวนะก็เลยบอกว่าแม่เวลาเราสร้างบ้านอะเราไม่สร้างสองชั้นนะเราต้องทำชั้นเดียวนะเพราะว่าข้างบนไม่มีใครไปอยู่แล้วก็น่ากลัวมืดๆนะคะตรงบันไดด้วยนะคะเหมือนจะมีคนนั่งอยู่ตรงบันไดหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้ทางขึ้นนะนะจริงๆนะคะเอ็นก็มีความรู้สึกกลัวมากเลยที <laughs> ก็เลยไม่คิดอยากจะทำบ้านสองชั้นนะ เอฟ ซี เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย แล้วบางคนแบบดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าเนาะเอ็น อ่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทบนโอมโฮมซับจำกัดนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในนามช่องแอนแฟมิลี่หรือทุกคนนะคะที่อยู่ที่นานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ